ไปแล้วครับ ปลาเรา นี่ปลาเรามา ฮะ ว่าไปล่อเกตกระแทออก พ่อสั่งเสียไว้ปั่นกระแทหลายๆ เจ้าเคยเห็นไหมครับ ไทยพนมเข้า รอบสองมา มาไทยพนมเข้าอีก เจ้าของนาไม่ยอมครับ ไทยแบบนี้มีด้วยเหรอครับ ดีนะผมวิ่งมาทัน นี่ <laughs> ถ้าผมไม่อยู่ก็เรียบร้อยครับ พนมเขาสองรอบแล้ว นี่รอบที่สามจะพนมเข้าอีก หลานชายผมเองครับ หลานชายผมส่งเข้าประกวด ผมถามว่า ทำไมแถวนู้นไถนาสวย ตอนหน้ากล้องมันบอก แต่แปลงนี้ไม่ได้เรื่องเลย ขุดคลองพี่ พูนปลาเราไปนั่งเล่นพุ่น สมองแห้ง ก็เกือบซวยนะครับ เกือบซวย ไม่รู้ นี่อายุยี่สิบเอ็ดเลยนี่ผู้บ่าวอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว ผู้ใดไถนาจั่งซี้ ถามไปถามมาเออแดก ลืมว่าซั่น นี่เพิ่งไถได้สามวันครับ แต่ว่า เขาเจ้าของนาให้ไถอีกรอบหนึ่ง <coughs> เกือบแล้วครับ เกือบ ก็ อันนี้สิเว้าฮอดนะครับ กะ ไถนาไถดะไถอะไรมันไม่เกี่ยวครับ คุณต้องดูว่ากลางมันลึกหรือข้างมันลึก คุณต้องไถตรงข้ามก่อนที่คุณจะลงไถอ่ะ อย่าง รอบครั้งล่าสุด คุณไถเข้ากลาง คุณก็ต้องเปิดออก <laughs> มึงดังอีกแล้วบักเกอร์ มึงดังอีกแล้ว ซื้อเกอร์คือกันลวงซัปเปอร์เลอร์กับช็อกเกอร์ อันนี้ก็เกอร์ ไทเกอร์ ลวง อันแกอิ่มบุญนะแกบวชกำลังศึกนะแกลืมหน้าลืมหลัง เจ้าบึง อันนี้ก็ จำไว้ครับ ถ้า ถ้าจะดันทุลังเกี่ยวก็คือว่านาเขาเสียเลยครับ ข้างนี่เป็นคลองหมดเลยนะ ลึกมันจะลึกมาก มันต้องสาดเข้าอย่างเงี้ยครับ ดูรอยมันไถครับเนี่ย หยอดโคตรยากเลยครับเนี่ย ข้างลึกมาก เนี่ย ผมต้องดันกบมุมครับ ดันกบมุม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อ่า สำหรับประเภทพวกที่ชอบถอยดึงครับ เบิ่งเอา นี่ มุมมันจะลึก มองนั้นมันที่สูง มองนี้มันที่สูง ถ้า ถ้าดันนี่มากบเนี่ย มันจะพอดี ผมเลยต้องดันเห็นไหมนี่ ดัน ดันมากบหยอด ก็สำหรับพวกที่ถอยแทง ถอยแทง ถอยแทงนะดีครับ แต่ว่า ต้อง ถ้าไม่ดันกบ ไม่ดันกลับก็ ไม่จบครับ เสียหน้า หน้าเป็นหลุมเป็นแอ่ง นี่ก็บอกสู่ฟังครับ เกือบแล้วครับ เจ้าของหน้าครับ เป็นครู เป็นทหารมองเรื่องนะครับ ผมเลยนู่น ผมวิ่งมาจากนู่น ก็เลยมาจอด มันไถได้สามรอบแล้วครับเนี่ย มันไถพนมเข้าได้สามรอบแล้ว เขาให้ไถใหม่เพราะว่าหญ้ามันรก เบิ่ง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 เห็ดเบิ่งเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดเบิ่งมันเห็ด เอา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  เอาเห็ดอย่างอีกเอาเอาจะเบิ่ง เกตครับเกตนี่ เกตเป็นไงดันแล้วหนู ดันอีหยังแล้ววะเนี่ย เกตนะครับ ก็เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาเป็นอุทาหรณ์เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ การไถนาเขา เราต้องเบิ่งนาว่า กลางลึก ข้างลึก มันต้องไถให้เป็นนะครับ ถ้าไถไม่เป็นก็คือเสียนาเขาเลยนะ บ่ได้นะ ดันครับ ดัน ดันกบมุมพุ่น เห็นบ่ ดันกบมุม เพราะว่าเจ้าของถอยแทงไว้หลาย เนี่ยเห็นไหม มัน มันไม่ถึงอ่ะ ยังไงก็ต้องใช้ใบมีดแซะช่วยอ่ะ แล้วเวลาหยอดเนี่ย ผมก็ต้องเก็บ ก็ข้อดีของรถหยอดมันก็ มันเก็บครับ ใช้ใบดันเก็บ แต่ผมก็ <laughs> ผมก็เบิ่งหน้าเจ้าของนา อันนี้นาน้อง ก็เลยต้องทำเขาดีๆหน่อย <laughs> กระแทกก็ต้องปิด ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เบิ่งดีๆครับ เบิ่ง อย่าลืม อย่าบ้า อย่าบ้าคือมันนี่ มันบ้า มันบอกว่าหน้ากล้องไถดีๆ กล้องกลับบ้าน แล้วแต่จะไถมันบอก แล้วก็เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ กลางแม่งโคตรสูง กลางอย่างสูง มึงมึงถ้าเบิ่งคอมเมนต์ด่ามึงถ้าเบิ่งมึงเบิ่งมึงเบิ่งโลด ลืมลืมบ่มีแนวสิเถียงว่าลืมว่าซั่นเขาบอกให้ไถใหม่น้องเก้อก็ไถใหม่แหละเพิ่นว่าเบิ่งเอากลางก็สิเป็นกระแทล่ะเอ้าไปหยอดเขาก่อนครับมันสิบ่แล้วสามสิบไร่พู้นผู้นี้ก็ดูไว้เป็นทางเลือกเป็นแนวทางครับบ่ผิดบ่ถูกแต่ว่าก็แก้ไขทันโอเคครับ